สวัสดีครับแม่ ผมให้หนึ่งร้อยบาทแม่ทำอาหารเลือกให้ผมกินได้ไหมครับแต่ปะ
จะกินอะไรอ่ะ
แม่เลือกให้
ไม่เอาแต่ค่าขนมจีนอันนี้กินได้ไหม
กินได้ครับ
สามสิบบาท
ไม่เป็นไรแม่ครับผมให้หนึ่งร้อย
ไม่เอาหรอกแม่ขายของ
โอ้ยโอเคครับแม่ขอบคุณครับ ตามน้ำเปล่าด้วย แม่งงอยู่ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
ขนมจีนน้ำยากะทิไก่
สามสิบบาท
สามสิบบาท
ถูกมาก
แบบ mix อะ mix everything ใช
อันนี้ ผสมใช่ไหม
่ ใช่
อืมอร่อย ไม่ได้เผ็ดมากนะ เพราะตู้ตู้มันเผ็ดมาก แต่ว่าจริงๆไม่ได้เผ็ดมาก มีไก่ด้วย
แซ่บบอ
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
วันนี้จะกินขนมจีนน้ำยากะทิไก่อ่า เอาขึ้นจานด้วยนะ ร้อนร้อนร้อนตอนนี้เริ่มรู้สึกเผ็ดแล้วนี่หมดแล้ว แม่แม่ขายที่นี่กี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ขายดีไหมคะแม่วันนี้
ก็ไม่เท่าไหร่
ฮะ
ขายดี
ขอให้แม่ขายดีๆนะคะ ครับผมสวัสดีครับ